นี่คือรถ Eco Car ของ Honda รุ่นเดียวเลย Brio นะครับ 1.2 นะครับ กระจกมาพร้อมไฟเลี้ยวแบบ LED นะครับสวยๆนะกุญแจเป็นแบบนี้เป็นไง คลิปนี้ผมเตรียมพร้อมทุกคนมีกุญแจมาให้ด้วยนะโอเค my friend นะครับไปเปิดตูดครับ อย่างนี้ได้เลยครับ กดปุ๊บเปิดปั๊บเลยนะครับ กดตรงรีโมทได้เลย หรือถ้าเราจะกดอย่างนี้ครับ เอากุญแจไว้นะครับ เปิดตรงนี้ก็ได้ เฮ้ยโคตรดีว่ะนะครับ กลัวคนไม่เห็น คือแบรนด์อื่นเขาซ่อนนะครับ แบรนด์นี้เขาโชว์เลยนะครับ เออดีดีเฮ้ยคันนี้ท่อน่าจะลั่นครับลูกค้า นี่ครับ เห็นไหมผมจะตาร์ทตัวนี้ออกใหม่6เกือบ7แสนครับ วันนี้ให้3กว่าครับ รถสภาพใหม่ๆนะ ปี17 18นะครับ โคตรสวยเลยนี่เลยให้ดู โอ้ เสียงท่อนะครับ ตัวนี้ รถเครื่องหนึ่งแต่งท่อให้ โอ้รถมันตัด รถมันตัดนะครับ ไมล์หลักหมื่นครับ ออโต้เลยนะครับ มี multifunction มีแอร์ออโต้นะครับ โคตรดีนะเขาเหมือนที่บอกนะ ใครจองในรายนี้เดี๋ยวเปลี่ยนจอลงแม็กให้ฟรีนะครับเพราะโปรโมชั่นเหมือนที่ผมครับ โปรโมชั่นของเราเฮียป๊อปต้อง8ป้ายแดงจัดโปรนะครับ เปลี่ยนไหนมันเครื่องอยู่ศูนย์รับประกันจากศูนย์ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2 บาทกว่าเหมือนป้ายแดงเลยนะ ทุกอย่างเหมือนกันหมด ต่างกันแค่ไม่ต้องใช้เงินเป็นแสน ออกรถ888ผ่อนทุกคัน 888 นะครับผมให้เงินอีก 100,000 ให้ป.1 ไปด้วยนะครับ ให้หลังขายจากศูนย์อีก 2 ปี ทั่วประเทศเลย ไม่สะดวกมาซื้อผ่อนเซ็นหนึ่งที่ ซื้อสดเอารถไปส่งถึงที่ทั่วประเทศยาลงยาลาออกได้หมดเลย รถทุกคันการันตีไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้กลับใหม่นะครับ อย่าลืมอยากได้เงื่อนไขนี้ 8 คนแรกเท่านั้นที่กดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งทุกช่องทางของเรา Facebook YouTube TikTok นะป๊อบอายสามเหลี่ยมออโต้หรือสามเหลี่ยมออโต้มี 2 ช่องนะครับผมนะ